สวัสดีครับ ร้าน Upgrade Bike ครับ วันนี้เราก็มาเติมของแต่งให้กับเจ้า TMAX ห้าหกศูนย์ นะครับ ตัวนี้ วันนี้เราจะทำอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวไปดูกันเลย ปั้มหน้านะครับ เป็น BREMBO จี พี โฟร์ อาร์ เอ็กซ์ นะครับ ตัวนี้จะเป็นหู หนึ่งร้อยแปด มิลนะครับ สามารถใส่กับโช้คเดิมได้เลย จานเราก็ยังใช้เป็นจานเดิมไปก่อนนะครับ ตอนนี้ ส่วนชุดหลังก็จะเป็นตัว Brembo สอง Pot CNC นะครับ ตัวนี้เป็นตัวด้วงนั่นเอง สีนิกเกิลคู่กับปั้มหน้า แล้วก็เป็นตัวเบรกมือบาโฟนะครับ พร้อมกับตัวขาจับของ RSV นะครับ ชุดสายนะครับ เราก็จะใช้เป็นสายของ Hel นะครับ เป็นตัวสีคาร์บอน แล้วก็จะเป็นวาล์วปลดของ Hel นะครับ ตัวนี้เป็นสีดำนะครับ จะใช้เป็นตัวข้อต่อของ pot นะครับ ตัวนี้เพื่อที่จะเสียบตัววาล์วขันเข้าไปในเกลียวได้เลย ปลดง่าย ก็จะเป็นสีดำคุมโทนนะครับ โช้คหลังก็จะเป็นตัวโช้ค Öhlins นะครับ ตัวนี้ มีตัวซับปรับตัว preload แล้วก็ตัว compression แยกออกมานะครับ มีเพิ่มเป็นตัวหางปลา LIGHTECH นะครับ ตัวนี้ แล้วก็ตัวบังสายพานของ RIZOMA เป็นสีดำเงินคุมโทนครับตัวนี้เป็นจอของ COKIMA นะครับ เป็นจอ จี พี เอส ขนาด ห้าจุดห้า นิ้วนะครับ สามารถเชื่อมกับโทรศัพท์ได้ ไม่ว่าจะเป็นรับสายตอบข้อความดู จี พี เอส นะครับ ตัวนี้ ตัวนี้ชุดนี้จะมีกล้องหน้าหลัง แล้วก็มีเรดาร์ด้วยนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวชิวสั้นนะครับ เป็นตัวสีดำของ ดับเบิลยู อาร์ เอส นะครับ ตัวนี้ พร้อมกับตัวฝาปิดรูกระจกเดิมนะครับ ของ LIGHTECH ท้ายนะครับที่ใส่ตอนนี้ก็จะเป็นตัวท้ายสั้นของ RIZOMA นะครับ มีไฟสองป้าย มีตัวไฟสะท้อนแสงสีแดงนะครับ ส่วนเรื่องราคาของของแต่ละชิ้นนะครับ เดี๋ยวทางร้านจะลงไว้ใต้คลิปนะครับ ก็ถ้าลูกค้าสนใจของแต่งตัวไหนนะครับ หรือว่าจะอยากจัดสภาพรถรุ่นไหนนะครับ สามารถทักข้อความมาถามที่ทางร้านได้นะครับ ก็ที่ร้านจะทำเป็นเกี่ยวกับยางระบบเบรกของแต่งเล็กๆน้อยๆ มีโช้ค Öhlins อะไรพวกนี้ครับ สามารถสอบถามได้ครับ ขอบคุณครับ